สวัสดีค่ะ วันนี้จะให้มาดูบ้านหลังใหญ่นะคะ อ่า เริ่มต้นตรงศาลาค่ะ ศาลาตัวนี้จะไปยกขึ้น เป็นบันไดทางขึ้นบ้านนะคะ จะมีที่นั่งสองฝั่ง ด้านซ้ายและด้านขวา เสาก็จะปลูกอย่างดี ฝ้าจะเป็นฝ้าไม้นะคะ ฝ้าไม้ ค่ะ อ่า มาดูหลังใหญ่ หลังใหญ่ก็จะขึ้น ตรงนี้เลย ตรงนี้เลย ขึ้นมาปั๊บ ก็จะมาเจอห้องเล็กนะคะ ห้องเล็กนี้จะกว้าง สามเมตร คูณ สามเมตรเจ็ดสิบห้า ค่ะ อ่า ภายในกรุด้วยยิปซัมนะคะ กรุด้วยยิปซัม เป็นหลุมวงกลมภายในห้อง รอลงสีอีกทีหนึ่งค่ะ อ่า มาดูด้านนอก มีที่นั่งตรงนี้ อันนี้บอกก่อนได้เลยนะคะว่าลูกค้าสามารถเติมเพิ่มเติมได้ค่ะ จะเอาตรงไหนแยกตรงไหนย้ายตรงไหนออกได้หมดค่ะ อย่างเช่นตรงนี้ลูกค้าก็มาเพิ่มจากปกติ ทรงของทางร้านมาตรฐานก็จะไม่กว้างขนาดนี้ อันนี้ลูกค้าก็มาเพิ่มไว้ทำงานค่ะ ก็จะเป็นโถงไว้ทำงานได้เลย หรือบางท่านก็สามารถเอาทีวีเอาอะไรมาตั้งตรงนี้ได้ มองไปหน้าบ้านก็จะประมาณนี้ค่ะ ทีนี้มาดูห้องใหญ่นะคะ ห้องใหญ่ก็จะเป็นห้องยาวหกเมตรกว้างสามเมตรค่ะ กรุยิปซัมเหมือนกันกับห้องเล็กค่ะ อันนี้จะเป็นห้องใหญ่ก็จะเป็นประตูเลื่อนนะคะ ประตูเลื่อนมาแบบนี้ อ่า ประกบกันแบบนี้ อ่า ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ อ่า สวยค่ะ แม่ค้ารับประกันเลย ห้องกว้าง เก็บของได้เยอะ เผื่อตั้งที่นอน แล้วก็เอาตู้เสื้อผ้าทีวีมาตั้งได้เลยสบายๆ เพราะห้องใหญ่มาก เดี๋ยวจะพาไปดูด้านหน้าไปหาด้านหลังอีกทีนะคะ อ๋อลืมบอกไปฝ้าเนี่ยนะคะฝ้าจะเป็นฝ้าไม้ฝ้าหลุม เหลี่ยม นะคะภายนอก ภายในชายคา จะเป็นไม้ นะคะไปดูด้านหน้าค่ะ ดูด้านหน้าเลย ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งหน้าบ้านห้องใหญ่ ตอนนี้จะลงเป็นสีใสนะคะที่เห็น เวลาลงสีก็จะขึ้นกับชนิดไม้ด้วยค่ะ เวลาถูกไม้สีเข้มอย่างเช่น ภาษาอีสานก็จะเรียกไม้แคนไม้แคนก็จะจะออกสีดำหน่อย ไม้ตะเคียนจะเป็นสีดำ ไม้ยางก็จะออกโทนแดง นะคะ อันนี้ด้านข้าง ด้านข้างมาหาด้านหลัง นะคะ มุมมองด้านหลังก็ประมาณนี้เลย แบบนี้เลยค่ะ ใหญ่มาก อันนี้จะไปยกสูงขึ้นสองเมตร ใต้ถุนลูกค้า จะใช้เป็นเสาไม้นะคะ เป็นเสาไม้ด้านล่าง ตรงนี้ก็จะเผื่อต่อคือตรงนี้จะเผื่อ ทำไว้แบบนี้เผื่อไปประกบ กับไม้อีกทีหนึ่งเสาอีกทีหนึ่ง ทำบ่าเสาไว้ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังค่ะ อ่าอันนี้เป็นห้องเล็กนะคะ ห้องเล็ก งบใช่ค่ะ ยังไงแม่ค้าฝากติดตามด้วยนะคะเพิ่งหัดพูด แม่ค้าจะอายๆพูดผิดพูดถูกก็ขออภัยด้วยนะคะ ฝากติดตาม เดี๋ยวอัปเดตให้ดูเพิ่มเติมเรื่อยๆค่ะ หากสนใจสั่งจองสั่งซื้อเดี๋ยว แม่ค้าลง เบอร์โทรรายละเอียดให้เพิ่มเติมนะคะ ขอบคุณค่ะ